รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Pose for the fans. Pose for the pose for the for the pose pose for the fans. Pose for the pose for the pose pose for the fans. Pose for the fans.
สวัสดีครับ
กับดิฉันตองตองหนึ่ง
ผมหนุ่มผมเป็นแอม
ดิฉันเดียเยอะมีสลับมาแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับรายการคนแขกรับเชิญทั้งสองท่านคุณสมหญิงและสมชายค่ะ
ดิฉันสมชายหญิงรัก
ดิฉันสมหญิงค่ะ
รายการของเรานะครับ รายการเสียงสั่งตาย จะนำแขกรับเชิญ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรควิญญาณมาพูดคุยกับเรา
พบกับเรื่องอ่างเก็บศพจะอึ้งทึ่งเสียวแค่ไหนมาดูกันค่ะ เชิญคุณสมหญิงพูดได้เลยค่ะ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คือเอ่อคืนนั้นนะคะคือเหมือนมีตอนแรกนะคะนัดกับรุ่นพี่นะคะที่รู้จักก็คือเขาเป็นแฟนกันนะคะแบบนัดกับรุ่นพี่ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันตอนกลางคืนไปเอ่อแล้วทีนี้พี่เขาเลิกงานตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะก็เลยรอคือคือดิฉันเนี่ยเข้าไปรอพี่เขาที่ทำงานนะคะไปรอแล้วเหมือนพี่ที่เป็นพี่นะคะเขาเลิกงานก่อนเลิกงานก่อน ก็คือเลิกงานก่อนเอ่อแล้วพี่ผู้ชายเขาจะตามมาทีหลังแล้วทีนี้ดิฉันก็เลยเอ่อขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่ ตอนนั้นคือพี่ที่เป็นฝั่งผู้ชายก็นัดว่าเนี่ยจะไปอ่างเก็บน้ำที่หนึ่งอ่างเก็บน้ำแบบที่นึงคือเอ่อดิฉันคือไม่รู้ความเป็นมาไม่เคยไปมาก่อนก็คือไป ตอนนั้นก็คือเป็นเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งแล้วก็คือตอนนั้นไปแล้วพอตอนนั้นไปทางก็เปี่ยวมากไม่มีรถสักคันแล้วมันเป็นทางแบบเหมือนเชิงขึ้นเขาอะค่ะแล้วทีนี้แบบพอไปถึงใช่ไหมคะมันเหมือนมันไม่มีใครเลยตอนแรกขึ้นไปมันจะวิววิวข้างหลังนิดนึงมันไม่มีใครเลยแบบแล้วเหมือนแบบเราเป็นผู้หญิงทั้งสองคนอะมีแบบเป็นพี่กับหนูสองคนแล้วทีนี้เอ่อตอนแรกมันจะมีบันไดให้ขึ้นไปถึงตรงอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะทีนี้เอ่อพี่หนูก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างๆบันไดแล้วหนูก็เลยไปนั่งบนมอเตอร์ไซค์แล้วให้พี่ไปนั่งบนบันไดแล้วเหมือนหนูก็พยายามติดต่อว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะมาถึงเนี่ยแบบมันดึกแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้พี่ชายก็เลยบอกว่าเออแบบใกล้เลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แบบว่าโอเคก็เลยรอรอไปสักประมาณห้านาทีสิบนาทีตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนแรกคืออยู่แบบกำลังโทรคุยกันอยู่แล้วแบบเหมือนพี่ผู้หญิงเขานั่งอยู่บนหัวแบบนั่งแบบตรงบันไดมันสูงกว่าหัวเรานิดนึงแล้วเรานั่งข้างล่างแล้วทีนี้แล้วทีนี้แบบว่าเหมือนเรา เหมือนเราแบบว่าเหมือนมองไปรอบๆมันไม่มีใครเลยเหมือนแบบคือเหมือนอากาศมันสงบนิ่งแล้วแบบคือก็ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าตอนนั้นก็โอเคพิมพ์แชทคุยกับพี่อยู่ว่าเออใกล้ถึงหรือยังอะไรเงี้ยมันนานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมันยังไม่ถึงสักทีแล้วเหมือน พอสักแป๊บนึงพี่ผู้หญิงเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วเหมือนเขาก็บอกให้หนูว่าเปิดแฟลชให้หน่อยแบบมองไม่เห็นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้หนูก็เลยโอเคก็เปิดแฟลชให้พี่เขาจากนั้นพี่เขาก็แบบเหมือนนั่งสักแป๊บนึงแล้วก็แบบเหมือน เหมือนเขาตังหงิดอะไรสักอย่างตังหงิดแบบเหมือนเหมือนมองมองไปข้างหน้าข้างหน้าคือเป็นทางกลับใช่ไหมคะแบบมันคือมองไปข้างหน้า แบบข้างหลังคือเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มองไปข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบคือว่านั่งข้างล่างหนูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะทีนี้แบบพี่เขาก็มองไปรอบแรกก็ไม่มีอะไรสักแป๊บนึงมันเหมือนมันมีลมปลิวตอนที่พี่เขามองไปรอบแรกสักแป๊บก็เงียบ พอรอบที่สองก็ปลิวอีกรอบนึง แล้วทีนี้ปลิวรอบที่สาม พี่เขาก็เลยเออเหมือนมอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่ทางฝั่งซ้ายพอดีใช่ไหมคะก็เลยเออพี่ก็เลยบอกว่าไป เขาบอกให้เราไปแต่ตอนนั้นคือเราคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเราแบบ แล้วเราแบบว่าเออแบบไม่รู้จะทำยังไงจะกลับแล้วหรออะไรเงี้ยแบบไม่รอกินไม่รอกินอะไรกันก่อนหรออะไรเงี้ยแบบรอแบบพี่มาถึงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แบบว่าเขาก็เออไม่ไม่ได้แบบเหมือนไม่ไม่รอแล้วก็คือแบบคือเขาจับโทรศัพท์ที่จะมีมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอย่างเดียวเลยแล้วทีนี้ก็แบบงงแบบเป็นอะไรอะทำไมแบบต้องรีบกลับบ้านขนาดนี้แล้วคือเวลาประมาณตีหนึ่งจะตีสองแล้วมองเวลาแล้วแบบคือเหมือนพี่ก็คือแบบรีบมากแบบ ขนาดแบบว่าแบบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์จะไม่ถูกแล้วอะแล้วทีนี้เออเราก็เลยแบบมันจะพ้นเขตของอ่างเก็บน้ำเหมือนที่เขาพยายามมองกระจกข้างหลังตลอดแบบมองกระจกข้างหลังว่าแบบ มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ตอนนั้นเราเป็นคนซ้อนซ้อนข้างหลังเราไม่ได้เป็นคนขับเราก็แบบตอนนั้นเราก็ไม่ได้มองข้างหลังนะเราก็มองที่กระจกว่าพี่เขามองอยู่แล้วทีนี้แบบเหมือนเราสองคนก็ไม่ได้พูดถึงเลยจนกลับมาถึงที่บ้านเลยใช่ไหมกลับมาถึงที่บ้าน ทีนี้พี่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยแบบเหมือนเจอแบบเหมือนคนแบบแอบมองอยู่ตรงต้นไม้เหมือนแบบว่าเหมือนที่ว่าแบบรอบแรกที่ลมมันปลิวไปกับรอบสองอะไรเงี้ยเหมือนพี่เขาก็ไม่ได้อะไรทีนี้แบบเหมือนเขามองแบบมันเป็นต้นไม้ใช่ไหมแบบข้างหน้าเป็นต้นไม้แต่มันมืดมากเลยไม่เห็นเลยเลยส่องไฟกันกวาดไฟกันก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วเหมือนแบบว่าพอเรามองไปใช่ไหมบอกว่าเนี่ยมันมันมีแบบว่าเหมือนเป็นหน้าคนอะแอบมองมาตรงต้นไม้แล้วทีนี้แบบพี่เขาเป็นคนเล่าให้หนูฟังนั้นคือแบบนี่คือแบบ ไม่ไม่ได้อะไรคือแบบพี่ก็แบบก็ฟังแต่ตอนนั้นก็คือฟังผู้หญิงด้วยก็รู้สึกแบบคือมันรู้สึกหวิวอะแบบหวิวใจตลอดอะเพราะเป็นผู้หญิงแค่สองคนอะแล้วทีนี้หนูอะพอหนูกลับมาถึงบ้านใช่ไหมพี่ชายหนูกลับมากับเพื่อนอีกคนนึงแล้วเพื่อนเขาอะเป็นคนแถวบ้านเพื่อนเขาก็บอกว่าตรงที่หนูไปอะมันเป็น
และวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาแล้ว เราจะมาต่อเรื่องอ่างเก็บศพในอาทิตย์หน้าครับ และในวันนี้ สวัสดีครับ
เลิกกักแล้วรักก่อนนะแต่งเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่า